สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียว อ่างวดประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดูผลของวันที่ สิบ กันก่อนเนาะพี่น้องจ๋า อ่าวันที่ สิบ นี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี เนาะ สูตรนี้หลุดไปนะคะ มาเฉพาะตัวเด่นตัวเดียวเนาะ อ่าตัวเด่นตรงนี้เนาะ เจ็ด แปด หก นะ มาเฉพาะ หก นะคะ อ่าส่วน เจ็ด วันนี้มาหลักร้อย สอง มาหลักร้อยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสองตัวท้ายไม่มาเลยเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ มาตัวเดียวนะคะ อ่าตามต่อกันของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ แนวทางเนาะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าตัวเลขก็คำนวณออกมาเนาะ เกิดจากการคำนวณนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปเนาะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะ พี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูก่อนนะคะ อ่าสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นตัวเด่นของวันที่ สิบเอ็ด ก็จะมี เก้า มี สาม แล้วก็มี ศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋า มี เก้า มี สาม มี ศูนย์ นะคะ อ่าแต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่ เก้า เด้อ พี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่ เก้า นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ สาม กับ ศูนย์ อ่าแต่ถ้าใครไม่ชอบ เก้า ก็ ก็นำ สาม กับ ศูนย์ ไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่ามารูด เก้า กันเนาะ พี่น้องจ๋า เก้า ศูนย์ ใจหนึ่งแอดทำออกมาก็มีสีด้วยนะคะ แต่ว่าทำได้ น้อยตัวกว่าเพื่อนเนาะ ก็เลยได้เก้าออกมานะคะ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เอ้า แอดเขียน เก้าห้า สองรอบอีกแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขออนุญาตลบแป๊บหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็ เก้าหก ก็จะเขียนแต่ เก้าห้า เนาะพี่น้องจ๋า อ่ะ เห็นชัดไหมเนาะ เก้าหก อ่ะ เก้าหก นะคะ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบนะคะ อ่ะ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างเนาะพี่น้องจ๋า อ่ะ มาดูสำหรับตัวที่แอดชอบเนาะ อ่ะ ก็จะมีนะคะ มี เก้าศูนย์ นะคะ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ อ่า ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่า ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบอย่าลืมไปกลับเนาะ ถ้าเลือกเป็นตัวอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ก่อนออกไปก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสาวหวึงพารวยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะ จะได้รับการแจ้งเตือนครั้งต่อไปเนาะ จะได้ไม่พลาดนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ